สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับฤดูกาลในประเทศสวีเดนนะคะ ประเทศสวีเดนมีทั้งหมด 4 ฤดูด้วยกันค่ะ Årstider ฤดูกาล Årstider ฤดูกาล ฤดูแรกของประเทศสวีเดนค่ะ sommar sommar ฤดูร้อน Det är sommar i juni, juli och augusti. ฤดูร้อนของประเทศสวีเดนเริ่มต้นที่เดือน มิถุนายน กรกฎาคม และสิงหาคม 3 เดือนค่ะ ฤดูกาลถัดมา höst ฤดูใบไม้ร่วง höst ฤดูใบไม้ร่วง Det är höst i september, oktober och november. ฤดูใบไม้ร่วงในประเทศสวีเดนก็คือเดือน กันยายน ตุลาคม และพฤศจิกายนค่ะ Vinter vinter ฤดูหนาว Det är vinter i december, January och February. ฤดูหนาวของประเทศสวีเดนเริ่มต้นที่เดือนธันวาคม มกราคม และกุมภาพันธ์ค่ะ แต่หากเป็นภาคเหนือนะคะ ฤดูหนาวจะเริ่มตั้งแต่เดือน November ก็คือพฤศจิกายนค่ะ ภาคเหนือจะหนาวนานกว่าภาคใต้นะคะ ในภาพที่เห็นคือนำขนมปังมาให้น้องกวาง เรนเดียร์ แอลลี่ และสัตว์ป่าต่างๆได้กินกันค่ะ เพราะหน้าหนาวสัตว์ป่าจะหาอาหารได้ยากขึ้นค่ะ ก็เลยเอาขนมปังจากบ้านของอามาโรยไว้ที่หลังบ้านอาไปจนถึงชายป่าค่ะ ข้อดีของหน้าหนาวช่วงคริสต์มาสจะมีโคมไฟประดับประดาอยู่ภายในเมืองอย่างสวยงามค่ะ ทำให้แลดูอบอุ่นและโรแมนติกได้เหมือนกันนะคะ และฤดูสุดท้าย Vår Vår ฤดูใบไม้ผลิค่ะ Det är vår i mars, april och maj. ฤดูใบไม้ผลิของประเทศสวีเดน จะมีในเดือนมีนาคม เมษายน และพฤษภาคมค่ะ ใบไม้ดอกไม้จะแรกแย้มและงดงามขึ้น กลับมาเขียวขจีอีกครั้งใน sommar ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ